ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่อง Just Jay ของนิวแกง One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะมา ก็จริงๆเปิดตัวกันในเซิร์ฟไทยนะ แต่ว่าจริงๆ วันนี้เราจะพามาดูศึกดวลทวยเทพนั่นเองนะ ซึ่งเอามาจากช่องพี่จีนนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ เหมือนเคยเลยนะ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยวันที่ สิบหก กันแล้วเนาะ อีกไม่เกิน สามถึงสี่ วันเจว่า leak ตัวละครเดือนหน้าจะหลุดแน่นอนนะ เดือนหน้าของเซิร์ฟจีนนะทุกคน เออ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้พามาดูภาพรวมแล้วกันเนาะ เพราะว่าจริงๆ คือต้องบอกว่ารูปเกมเมตง meta มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ตัวกระบองเหล็กอ่ะมันตกกระป๋องโดยสมบูรณ์แบบละ สมบูรณ์แบบแบบแบบจริงๆ คือไม่มีใครหยิบมาใช้แล้วนั่นเองนะ ก็พามาดูเนาะว่าเขาเล่นอะไรประมาณไหนยังไงกันนั่นเองอะถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะ ก็ไปดูกันเลย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง สิบ เดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
มาทุกคนก็อย่างที่บอกนะคะนี่เป็นคลิปนะคะจากช่องพี่จีนนั่นเองเนาะอันนี้เป็นศึกดวลนะคะทวยเทพนั่นเองนะซึ่งจริงอ่ะเจตั้งใจจะอัดให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเจลืมนะเออพอดีมันง่วงแล้วมันก็หลับไปเลยวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะสรุปเลยก็โอเคไม่มีคลิปนะก็เลยขออนุญาตยืมคลิปพี่จีนมาซึ่งพลังค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวพันล้านทั้งสองฝั่งนะทุกคนอันนี้คือสุลต่านกันเลยทีเดียวนั่นเองนะเออสุลต่านทั้งสองด้านเลยนะก็ตัวห้าดาวม่วงกันค่อนข้างเยอะเลยแล้วเพื่อนจะเห็นว่าตำแหน่งตำแหน่งที่เคยเป็นกระบองเหล็กเนาะจริงๆตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นช่องฟรีเป็นช่องฟรีคือหมายความว่าไงคือไม่ว่าจะใส่สายอะไรก็ใส่ได้หมดสายพลังสายอุปกรณ์สายต่อสู้ใส่ได้หมดเลยนะเพราะว่าเอ่อคอมันครบอยู่แล้วเนาะอย่างโบลอสไม่มีทางหลุดแน่ๆจีนอสไม่มีทางหลุดแน่ๆตัว buff speed นะคะอย่างโซนิกเนี่ยบอกเลยว่าปกติตัว buff speed เข้ามาเนี่ยก็ต้องมี สามสี่ เดือนเนาะไม่มีทางตกนะอืมแล้วหน้ากากหวานแน่นอนเพิ่งเข้าไม่มีทางตกแน่ๆนะดังนั้นเนี่ยตำแหน่งตรงเนี้ยเป็นช่องสล็อตฟรีเนาะไม่ว่าตัวละครถัดไปเนี่ยที่จะเข้ามาในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็สามารถใส่สล็อตนี้ได้นั่นเองซึ่งใส่มาทำไมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันติดบทขยี้อยู่เนาะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเออจริงๆอะ damage มันค่อนข้างแรงอยู่แล้ว damage มันค่อนข้างสูงการที่จะชนะฝั่งตรงข้ามได้คือต้องการปิดในส่วนของ G-Not เนาะเพราะว่าโบลอสปิดไม่ได้อยู่แล้วนะปิดปิดโบลอสไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องปิด G-Not ให้ได้เนาะหน้ากากหวานยิ่งเข้ามาเสริมถึกทำให้ปิดได้ยากขึ้นนะคะดังนั้นก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าตอนยังไม่มีหน้ากากหวานเนาะเขาก็จะใส่ในส่วนของพวกฟินนงฟินิกอะไรมาประมาณนั้นเพื่อที่จะทำให้ชุบหน้ากากหวานขึ้นมาแล้วก็เข้ามาเออไม่ใช่ชุบหน้ากากหวานชุบ G-Not ขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้ได้แต่ว่าพอมีหน้ากากหวานเข้ามาเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเห็นไหมทีมมันถึกขึ้นโดนจีนอตยิงสิบล้านร้อยล้านอะไรเงี้ยไม่ตายนะเออดังนั้นเนี่ย มันไม่ต้องการตัวที่จะช่วยชุบแหละ เพราะว่า damage มันปิดไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ก็ทำการเพิ่ม damage นะ ก็สิ้นเรื่องนะคะ ก็เลยแปะบทขยี้มานั่นเองนะทุกคน ซึ่งจะคิดว่าตัวละครเดือนหน้าเนี่ย ถ้าจะให้ ให้ว้าวก็ต้องมี passive ประมาณนี้แหละ ที่อาจจะช่วยทำให้โดน damage แรงขึ้น หรือไม่ก็เป็น passive ที่เป็น dot ต่างๆ เผาไหม้เอง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเป็นแบบ passive ใหม่ๆเนาะอืม ที่มันช่วยทำให้มี damage แบบ dot หรือทับรับ damage แรงขึ้น เพราะว่าเมื่อจะเห็นว่าเมื่อกี้หน้ากากหวานตีไป หน้ากากหวานตีไปแล้วฮิว เนี่ย เนี่ยดูสังเกตสังเกตพวกหลอดเลือดนะทุกคน เห็นไหม ปกติเนี่ย จีนอสเป็นตัวละครที่ยืนไม่ได้มากที่สุดนะ แต่ว่าตอนนี้หลอดเลือดสี่นะฝั่งนี้หลอดเลือดสาม หน้ากากหวานออกไปตีนะ แล้วก็ จริงๆมันไม่ได้ buff ตัวใดตัวหนึ่งโดยตรงเนาะ แต่มัน buff คอเกโรเกโร่นั่นเองนะ ตัวละครไหนก็แล้วแต่นะที่ได้รับคอเกโรเกโร่อยู่มันจะ buff จากเลือดตรงนั้นเนาะ นี่เห็นไหม เกโร่ buff มา เกโร่ใช้ skill เนาะ แล้วก็มี heal มี heal ให้ แล้วทีนี้ ตัวหน้ากากหวานก็จะซ้อน ซ้อนเข้าไปอีกนะฮะ ใช้ skill เสร็จปุ๊บก็ heal ต่อขึ้นไปอีก ยืนได้ขึ้นมาพอสมควรนะ ยืนได้ขึ้นมาพอสมควรดังนั้นเนี่ย ต้องพยายามปิด damage ฝั่งตรงข้ามให้ได้ไวที่สุดเนาะ อ่ะเห็นไหมอันนี้จะ ฝั่งนี้หายไปคนละหนึ่งนะคะ trade กันไปคนละหนึ่งตัวละครนะ อ่ะ มาละ จีนอตอือหือกระแทกส้นไว้นะคะไม่หลับ ไม่หลับนะฮะ เดี๋ยวหน้ากากหวานช้อนต่อ เห็นไหมหน้ากากหวานตีฟ้าบนะฮะเด้งเลือด เด้งเลือด เด้งเกาะเห็นไหม หลอดหลอดเลือดสี่อ่ะจากสามขึ้นมาสี่เห็นไหม ค่อนข้างที่จะถึกพอสมควร ฝั่งนี้ก็เมื่อกี้หน้ากากหวานใช้ skill ไปเนี่ย อ่ะไล่สวนกลับมา หลอดเลือดนะคะสังเกตหลอดเลือดเหลือสามเห็นไหมคือมันตีหมดประมาณหนึ่งหลอด แต่ว่าการจะตีให้มันตายได้ก็ต้องตีสามรอบอะไรเงี้ย หรือไม่ก็จนกว่าหน้ากากหวานจะตายนะ อืม ต้องรีบ ต้องรีบ burst damage ให้หน้ากากหวานตายก่อน ถ้าหน้ากากหวานตายเนี่ยเสียเปรียบเพราะว่ามันจะไม่มีใครมาคอย heal แบบ heal ให้ต่อเนื่องเนาะ ถ้าหน้ากากหวานอยู่ออกไปออกไปตีอ่ะ heal ออกไปตีอ่ะ heal มี combo คู่กับเกโรเกโรเห็นไหมใช้ skill ปุ๊บอ่ะ heal เพิ่มอะไรเงี้ยอืมมา combo กันนะฮะ แต่ว่าถ้าหน้ากากหวานตายเนี่ยก็คือจบนะ ไม่มีตัว heal ให้นะ อันนี้ถือว่า สังเกตว่าการมาของหน้ากากหวานเนี่ยถึกขนาดที่อะตอมอะ อะตอมยืนได้อะทุกคน <laughs> คือปกติอะตอมจะยืนไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนจะใกล้แล้วทุกคน turn ที่สี่นะอะตอมใกล้ละมันน่าจะไม่ค่อยไหวแล้วอืม แต่ก็ทำให้อะตอมยืนได้อะแต่ฝั่งนี้อะตอมไม่ไหวแล้วโซนิกไม่ไหวแล้วเหมือนกันเห็นไหมหายไปละอืม ซึ่งก็ เก็บอะตอมได้ก็ก็มีผลนะทุกคนมันจะไม่มีใครแปะบทขยี้เนาะเก็บอะตอมเก็บหน้ากากอะไรเงี้ยเนี่ย ไล่จ้วงกลับมาฮะ หลอดเลือดสามทั้งคู่เนี่ย หนทางยังอีกยาวไกลฮะฉีดไปจังหวะนี้เรียบร้อยฮะอะตอมตายเนาะคือปกติเนี่ยถ้าใครดูตั้งแต่ช่วง meta เอ่อช่วงที่เขาหยิบอะตอมมาเล่นแรกๆแรกๆนี่ไม่ใช่หลายปีที่ผ่านมานะแรกๆหมายถึงว่าคู่ combo ยู อาร์ นะทุกคน ช่วงนั้นเนี่ยอะตอมมันจะยืนไม่ค่อยได้นะตอนที่ยังไม่มีหน้ากากหวานอะตอมยืนไม่ได้เขาก็เลยมีสลับสับเปลี่ยนกันเนาะบางทีก็บางทีมจะเป็นฟินิกซ์เป็นอะตอมอะไรเงี้ยเออก็ยังยังไม่ยังไม่ใช้อะตอมล้วนแต่ว่าปัจจุบันพอมีหน้ากากหวานขึ้นมาอะตอมยืนได้เยอะขึ้นมากมากพอยืนได้เยอะขึ้นมากก็เลย มาเสริม combo ทีมได้ดีเลยไม่จำเป็นต้องมีตัวฟินิกซ์มาชุบแหละ อืมเห็นไหม ถ้าดูภาษีเนี่ยภาษีของอะตอมดีกว่าเนาะแปะบทขยี้นะทุกคนแปะบทขยี้แล้วก็ให้หน้ากากมันฮิวขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมฮิวอีกแล้ว อ่ะ สังเกตนะตอนที่เขาออกมาตีฟึบนะฮะเลือดเขียวจะขึ้น นี่เรียบร้อยฮะนั่งฝั่งนี้โอ้โหแย่เลยหน้ากากตาย หน้ากากหลับก่อนนะฮะบางทีมันก็ดวงนะทุกคนบางทีโบลอสมันไปดองไปดองหน้ากากหวานอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ไล่ดองสอง target มีหน้ากากหวานกับโบลอสนะไล่ดองแต่ว่าถ้าเมื่อกี้เข้าหน้ากากหวานแบบสองสาม target สั่งสองสามรอบอะไรเงี้ยน่าจะเจ็บอยู่พอสมควรเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวดูว่าดองใครปังปังปังโอ้โห โดนจีนอสด้วยนะฮะ จีนอสโล่แดงขึ้นแล้ว หน้ากากหวานไล่กลับไปนะฮะเหมือนจะไม่ฮิวแล้วปะเหมือนฮิวหมดแล้ว นี่เจ็บเจ็บหนักพอกันนะฮะหน้ากากไอ้โบลอสฝั่งนี้ก็เลือดเขียวนะอยู่ใน stage เลือดเขียวนะก็คือตีไปไม่เข้าเลือดแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บเลือดมาจะเก็บ damage มาเป็นเลือดประมาณนั้นอืม โอ้โหไล่ดองไล่ดอง โบลอสเรียบร้อยอะฝั่งนี้โหพอหน้ากากหวานไม่มายืน support นะฮะก็หลับนะฮะ หลับเลยตอนนี้เหลือแค่โบลอส ฝั่งนี้จีนอสยังอยู่ถือว่าถึกขึ้นเยอะพอสมควรหลังจากมีการมานะฮะของในส่วนของหน้ากากหวาน อันนี้เขาดองกันไม่เข้าแล้วทุกคนเพราะว่า อยู่ใน stage เอ่อเก็บ damage มาเป็นเลือดต้องรอ เกมมันจะนานช่วงนี้แหละยังไงก็ไม่มีทางเก็บโบลอสได้นะจังหวะกาโร่อะช่วงกาโร่อะยังพอเดาได้ว่าอ๋อ turn หก turn เจ็ดเดี๋ยวตายเจ็ด turn เจ็ดตายหมด turn หก turn เจ็ดตายแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า โบลอสเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ค่อยได้ <laughs> คือไม่รู้ว่าคนอื่นรู้หรือเปล่าแต่ว่าเจเดาไม่ค่อยถูกนะเพราะว่าบางที ต้องดู passive ด้วย passive อะไรเปิดดาวไหนอะไรเงี้ยมันดาวม่วงสามดาวห้าดาวอะไรเงี้ยมันต่างกันอยู่นะทุกคน มันก็จะมี stage ของมันแล้วก็เหมือนมันมีในส่วนของไม่ย่อท้อด้วยมั้งไม่ย่อท้อ ยู อาร์ บวกเนาะซึ่งเหมือนเขาไม่ได้เขียนเข้ามาแต่ว่าสังเกตดูแล้วมันมันมันตายยากกว่าปกติอันนี้คือ จีนอตตาย เห็นไหม ไล่ดองกันนะฮะเราไม่สามารถคาดเดาได้นะว่ามันจะจบตอนไหน คือโล่แดงขึ้นแล้วก็จริงแต่ว่าจะจบตอนไหนไม่รู้นะไม่รู้ว่าอีกกี่รอบนะ เนี่ย turn เก้าแล้วทุกคนจะ turn สิบแล้ว turn สิบก็เดี๋ยวมานับเลยว่าใครเลือดเยอะกว่า เห็นไหมเกมยาวเกมค่อนข้างนานเนาะตั้งแต่หน้ากากหวานเข้ามาอาจจะต้องหาตัวอะไรที่ทำให้ damage มันแรงนั่นแหละไม่ไม่เป็นตัว buff ก็ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างที่แบบช่วยเผาช่วยทำ damage dot อะไรเงี้ยไม่งั้นเกมนานเกินนะทุกคน เนี่ยมันมันจะซ้ำซากจำเจนะถ้าไม่ยอมเปลี่ยนรูปแบบเนาะเพราะว่า สุดท้ายแล้วเมื่อกี้วัดกันที่กาโร่ใครเร็วกว่าคนนั้นก็ชนะเสร็จปุ๊บก็มีจีนอสจีนอสใครตายก่อนคนนั้นแพ้อ่ะทีนี้ก็มีโบลอสนะโบลอสก็เกมค่อนข้างยื้อแล้วก็มีเอ่อหน้ากากมา support นะให้ตัวมันถึกไปอีกนะพอมันถึกไปเท่ากับว่าเล่นกันสิบ turn เนาะก็ไม่ตายอืม ตอนนี้คือสิบ turn แล้วทุกคน อ่ะยังไงฮะ เล่นจน turn ที่สิบ เรียบร้อยนั่นแหละฮะก็คือเห็นไหมเล่นกันสิบ turn จริงๆนะ คือถ้าเมื่อกี้ไม่ตายอีกอ่ะก็เท่ากับว่าเราก็นั่นแหละคืออยู่กันแบบนะสุดท้ายนับเลือดเลยว่าใครเหลือเลือดเยอะกว่านั่นเองนะแต่ว่าพอดีฝั่งนี้หลับก่อนพอดีเนาะแล้วก็ฝั่งนี้หน้ากากหวานตายก่อนด้วยจีนอสพอหน้ากากหวานตายจีนอสก็ตายตามนะแล้วก็โบลอสก็ กิน passive หมดหมดหมด passive ไปเรื่อยๆประมาณนั้นเนาะก็กลายเป็นในส่วนของทางฝั่งขวามือนั่นเองแต่จริงๆต้องบอกว่าพลังไม่ได้ต่างกันมากเนาะต่างกันไหมนะจำได้ว่า ร้อยล้านทั้งคู่นะ อ่ะให้ดู นี่เห็นไหม ก็โอ้ยพลังฝั่งนี้น้อยกว่าด้วยซ้ำนะฝั่งทางขวามือเนาะ ก็สุลต่านกันทั้งคู่นะเนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้คือเหมือนจะแน่นกว่าด้วยนะ ฝั่งนี้คือเหมือนจะแน่นกว่านะฮะเออประมาณนี้ละกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะมาอัปเดตในส่วนของ meta ไวๆก่อนที่ meta มันจะเปลี่ยนไปในเดือนหน้านั่นเองคิดว่าไม่นาน สามสี่ วันน่าจะมาแล้วนะก็รอดูอัปเดตกันอีกทีนึงเดี๋ยวถ้ามีตัวละครใหม่ leak เข้ามาเดี๋ยวเจมาทำคลิป spoil ให้ฟังอีกนั่นเองอะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อไหร่ เจอไอ